สวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับคุณโฟน Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นสกาย สกายบ็อกนะครับ อี พี ที่สองครับ เออ เรามาเล่นกันเลย ตึ๊ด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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เล่นละ เล่นเล่นละ เอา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  เอาแม่งเบลอแล้วเนี่ย เจอเลยเปิดดันดันดงไปเล่นด้วย โอ้ ว่างๆเราก็เปิดเพลงเล่น เพลงเล่นนะครับ ผมเคยมีปัญหากับ Action นะครับ แอคชั่นมันไม่มีเสียง แป๊บนึง มันแบบว่า ผมใช้ Action ไปครั้งหนึ่งอะ แบบมันไม่มีอะ ถ้าไม่มีเสียงก็ขอโทษทีนะครับ เสียงมันหาย โปรแกรมมันเป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเจ๊งแล้วมั้งเนี่ย ดึบ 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 เออ สร้างแล้ว เรียบร้อยแล้วอ่ะ เออ ปักท็อตไว้ ว่างๆก็ตัดไม้นะครับ ตัดไม้รอเลย เราจะได้อันนี้ เอาไม้ไปทำนี้โชว์ ทำถ่าน หรือว่าทำที่ขุดอะไรต่างๆนะครับ ไม้ก็สำคัญกับ ดินกับหิน นะครับ แล้วผมก็ อี พี นี้ก็ จะ อันนี้ ขุด อันนี้ไปข้างล่างเลย นี่ ขุดไว้ก่อน ครับ เฮ้ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราก็อันนี้นะครับ ปิดเสียงเพลง ผมว่าปิดเสียงก่อน เออ ปิดแล้ว เปิด เปิดเสียงเพลงหน่อย เสียงไหมครับ อืม ทีนี้ทำอะไรดี อืม นั่นแหละ อืม แล้วก็ นี่ cobblestone ให้เยอะๆ จะได้ไปข้างล่าง ไป ขุดกันเลย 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 เลย เฮ้ย เราได้ต้นไม้ว่ะ ไม้เริ่มโตเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มโตแล้ว ถ้าต้นไม้โตกว่านี้เดี๋ยว เราจะปลูก ปลูกทำฟาร์มต้นไม้เลยครับ แถว แถวแถว ข้างล่างครับ ไป โอ้ย กระตุก กระตุก แม่ง ถ้ามันกระตุก เฮ้ย เสียงแม่งดังเกิน เออ ราวๆแค่ สิบพอ ถ้ามันกระตุกผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ มันกระตุก โอ้ย ลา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  เอาได้แล้ว อืม ปลูกเลย ปลูกเลย ทั้งถอนทั้งปลูก ปลูกทั้งถอน ทั้งถอน ถอน ถอน เออ ไปอย่างเงี้ยเลยครับ ปึ๊บ อ่า ได้แล้ว ได้ได้ขุดแล้วเว้ย เออ ได้แล้วเว้ย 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 ได้แล้ว ไม่รู้ขนมปังเอามาทำอะไร <coughs> กินเลยครับ อืม กินขนมปังแล้ว ยำยำยำ ผมจะเปิดเพลงอันนี้ไปด้วยนะครับ Cobblestone ไม่อยากตัดอะ อยากทำสดๆเลยอะ ตัดคลิปอะ ทำสดๆเลย นั่นนั่นล่ะ เปิดเพลงนี้ไปด้วยนะ เพลง เพลงอะไรดีวะ เดี๋ยวพิมพ์แป๊บ ระหว่างรอ ขุดไป ขุดจนกว่าที่ขุดจะพังครับ เปิดเพลงไปเลย
あまねく星々の中でひときわ目立って輝いてる。もう手遅れだなんてことは言われなくたって理解してる。本当は知っていた。争いや嘘がたこと信じたいんだ、信じられないんだ。いっそ全て壊してしまえたら。クレーターだらけのこの地は君から遠い。もう期待は大してしてないけど、君がいるそれだけでいい。ひゃくねん経ってもこの想いが変わらないように声を上げる理由。宝石のように美しくて思うほど秘密に見えた星の歌、それは君の歌、その世界に響いてね。
声に出して伝える One Love こんな私に咲いた flower。 I wanna see your smile and I sing for you。
เออ เมื่อกี้ไปซักผ้ามาเลย เปิดคอม แค่เอาเมาส์ไป ทำเมาส์ค้างไว้ <laughs> อืม เราก็ว่างๆเราเออ เรามาทำนี้กันดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นว่ะ เห็น มีนี่อยู่ อ่าฮะ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เฟซบุ๊ก เด้งเข้าขึ้นเข้ามาเลยนะล่ะ โอ้ย เราปักท็อตให้สว่างครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันมืด เพราะว่าในเซิร์ฟนี้ถ้าโดน creeper บึ้ม ของจะหายทันที ต้นไม้จะหายทันทีนะครับ ว่าเรากันไว้ก่อนดีกว่าครับ เรา ทำยังไงก็ได้สว่าง ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้คลิปตอบมาเยอะจุงเองครับ
เมื่อกี้ ตัด ตัด
เราทำโหงงเลยทำไมมันตัดให้เอง โอ้โห งงแป๊บ เราก็มาถึงต่ออันนี้แล้วนะครับ ก็เรากด เอฟ สาม เราจะต่อบล็อกให้ถึง วาย ศูนย์ เลยนะครับ หนึ่ง เออ มาต่อกันเลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว พับ ไอ เอส แป๊บ เปิดเพลงไปด้วย จะได้ไม่ต้องแบบ ไงอะ โอ้โห เสียงเพลงดังมาก อ่า ปรับเป็นเพลงนี่ อืม นี่ อ่า
あらちゃちゃやりびたびびんらばりたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであのわらばらばらばぬずぬずでやぶわびたりんなんでんらんどわたかたかたかつくつくでやぶあらちゃちゃやりびたびびんらばりたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであのわらばらばらばぬずぬずでやぶわびたりんなんでんらんどわたかたかたかつくつくでやぶ。あらちゃちゃやりびたびびんらばりたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであのわらばりんなんてんなんであのわらばりんなんてんなんりんなんてんなんりんなんてんなんてんりんりりりあらちゃちゃやりびたびびんらばりたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであのわらばらばらばぬずぬずでやぶわびたりんなんでんらんどわたかたかたかつくつくでやぶあらちゃちゃやりびたびびんらばりたんびんらんでんらんどわばりばたりばりばりびりびりびすてんでんらんどわばりんなんてんなんであのわらばらばらばぬずぬずでやぶわびたりんなんでたかつくつくでやぶ。
เราก็ ทำการ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ คอแห้ง เมื่อกี้เราก็ทำการสร้างจะเสร็จแล้วนะครับ เออ เฮ้ย ดื้อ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  บัวลอยมันทำยาก เฮ้ย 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 เมื่อกี้เราสามารถดีดตัวได้ ได้แค่นี้เหรอ อ๋อ มันได้แค่นี้ เราก็ต้องสร้างถึงแค่นี้พอเดเออ นี่ได้แล้ว แล้วก็ได้แล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า วางไว้เลย แล้วก็สร้างถึงนี้แล้ว อ่า เราสร้างได้แล้ว เราสร้างไปเผื่อสลามเกิดนะครับ ผมเคยเล่นตัวละคร อันนั้นของผมแล้ว มันทำการได้ว่าสลามเกิดครับ เกิด ผมก็จะเอาบล็อกสลามมาทำมันเนี่ย เวลาผมลงอ่ะ มันจะได้แบบสะดวกยิ่งขึ้น แบบ โอ้โห ยังไงอะ พูดไม่ถูกเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ถ้าวันไหนไม่รู้ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม สองสามแล้ว ปุ๊บ หนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง สาม ปุ๊บ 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 วางไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ดมาปลูกนะครับ ปลูกแถวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่เลย เราจะสร้างขยายอาณาเขตนะครับ ผมก็จะย้ายที่ปั๊มหินนะครับ มาย้ายมาตรงนี้ เราก็จะได้แบบแถวนั้นจะได้ให้สัตว์มาเกิดนะครับ สัตว์ สัตว์มาเกิด แต่ว่าเราต้องจำใจปรับเป็นแปดละ โอ้โห ฝนตก อืม ชิปละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฝนตกไม่เป็นไรหรอก ก็แค่อย่าขอให้ monster มาเกิดแล้วกัน ปักไว้ ปักไว้ monster ไม่เกิดชัวร์ โอ้ย เลอแป๊บ ว้าย ว้าว ลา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 เดี๋ยว part หน้าก็จะมาทำฟาร์มไก่ถ้าเราทำอันนี้ แบบว่า ไงอะ มีของให้ครบแบบ ครบก่อน แล้วเราก็จะมาทำฟาร์มไก่ ฟาร์ม monster ทำไม่ได้วะ ทำได้อยู่ ฟาร์ม monster ไม่ใช่ฟาร์ม monster อัตโนมัตินะ ไม่ใช่น้ำเซิร์ฟน้ำกรดนะ ผมดูในพี่แท็กอยู่ ผมว่าดูในพี่แท็กมีสาระมากเลยอะ ผม ผมติดตามแบบ อยากเรียนแบบพี่แท็กอะ อันนี้ผมก็มาดูจากพี่แท็กนะครับ ว่าข้างล่างนี้จะเผื่อมี slime นะครับ slime ball เออ เมื่อกี้ก็ตก หาเก็บเลย ฟึบ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ปึ๊บ วางบล็อก วางบล็อก ปึ๊บ แล้วก็ขุด ขุดนะครับ ปึ๊บ ขุด ขุดไปเรื่อยๆ เฮ้ย อื้อ โอ้โห เกือบตาย ตายก็ดีละ ผมไม่อยากให้ monster เกิดครับ มันแบบ มันน่ากลัวมาก ผมไม่อยากให้ creeper เกิดครับ monster ซอมบี้ Enderman อย่าเกิดเถอะ เดี๋ยวบล็อกดินหายหมด หายหมดนะครับ แบบเลย ขุดไป ขุดไป ขุดชิวๆเลยครับ พื้นที่ตอนนี้ อ่า เอา เอา ไม่ถึง ได้ไงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ย ตอนนี้เสียดายบล็อก บล็อกหินมากครับ เฮ้ย อย่าฆ่าตัวตายนะวัว แดซี่ป่าวะ ไม่ใช่นะ อืม ปาติโท มันเกิดอย่างนี้เลยเหรอ อ่า เราอันนี้ เราจะขุดไปนะครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย เฮ้ย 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอ้ย ไอชิบหาย เออ กว่าจะแตก หนึ่ง สอง เราก็ต้องวางบล็อกตรงนี้แล้วสินะ ปึ๊บ เออ วางบล็อกไว้ตรงนี้ ครับ ฟับ อ่า บล็อก ขุดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ดำ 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 เสียงสาว เราขุดไปดีกว่านะครับ ผมแจกเซิร์ฟให้แล้วนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ ไปค้นหาดูในช่องผมเลย Channel ผม ไปดูวิดีโอครับ แล้ว Copy แล้วก็พิมพ์ password อะไรเรียบร้อยก็ มันจะมีพวกอันนั้น เดี๋ยวบอกครับ อ่า เราตอนนี้เรามาขยายให้กว้างที่สุดเลยนะครับ แล้วเราจะทำฟาร์มเห็ดด้วย ย้ายเครื่องปั๊มด้วย ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องนาทีนี้ไม่ต้อง สนครับ ขุดไป ไป ไป เออ เออ เฮ้ย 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 เออเฮ้ย เกือบ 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 เกือบแล้วไง ขอดูเธอหน่อย ปึ๊บ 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 อ่า เดี๋ยวจะมาสอน เดี๋ยว part หน้าจะมาสอน ปรับให้ไหมครับ ลื่น ลื่น ไววอดเลยนะครับ เราต้องมี OptiFine เฮ้ย เฮ้ย หัวร้อนว่ะ เฮ้ย น่าเบื่อ ขุดไปเรื่อยๆครับ เอาเฮ้ย ที่ขุด อีกแล้วหรือไง พับ ไอ เอส นะครับ อืม ฟักทอโตพอดีเลย อู้ เราจะเอาเห็ดไปด้วย อ่ะ อันนี้ ฟึบ ฟึบ เออ เรากลับมาขุดอันนี้กันเลย ฟึบ ปรึบ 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 อ่า ไม่ตายว่ะ ฮะ บอกแล้ว ข้าไม่เคยตายหรอก ฮึ ขุดต่อไป อื้อ อ้าว ชิบหายแล้วไง เราตายครับ ให้สุด อ่า เรามาตรงนี้ก็ดีแล้วครับ ตาย ตายไม่เป็นไร ต้องสนครับ ขอดูเธอหน่อย อ่า ปักไว้ตรงนี้เลย กัน monster เกิด อันนี้ไม่ได้ กันไว้ กันไว้ อืม เกิดอย่างนี้เลยเหรอ ตายเถอะซาร่า อืม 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 เพราะว่าเราต้องขยายเกาะ อันนี้เราอยากจะเช็คเกาะนะครับ พับ ไอ เอส level นะครับ พิมพ์ว่า พับ ไอ เอส แล้วก็พิมพ์คำว่า level ตอนนี้ระดับ level เกาะของเราระดับ สิบสามแล้วเหรอ โอ้ อันนี้เลย พับ สี่ นี่ อ่า ได้แล้ว นี่ ได้แล้ว ในที่สุดมันก็ได้แล้วอ่ะ อ่ายะ ช่างดีเลิศขนาดนี้เลย ได้บล็อกดินมาห้าด้วย โอ้ ช่างดีเหลือเกินอะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็ไปปักเห็ดสองต้นนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็จบคลิปเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาว เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงนาน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับ อืม แบบว่ามันน่าเบื่อเหลือเกิน เรียนไปครับ เออ ได้แล้ว ไป ยุบ ยุบ มา ปักกันเลย เอาเฮ้ย ปักไม่ได้วะ เออ ปักได้แล้ว เอาเฮ้ย ปักไม่ได้ เอาเฮ้ย ปักไม่ได้วะ อ่า ปักได้แล้วครับ มันก็จะแพร่กระจายไปเองนั่นแหละครับ อ่ะ ปึ๊บ ปักไว้ ปักไว้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปดึบ ปึ๊บ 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 เราขยายอาณาเขตกันดีกว่า โอ้โห ผมว่าขอจบคลิปเลย นี่แหละครับ โอ้แม่งตกหลายครั้งชิบหายนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย แฮ่